วันนี้เราจะมารู้ความหมายกันของ งาน เชื่อมแก๊ส ในเรื่องความปลอดภัยของงานเชื่อมแก๊ส นะครับ งานเชื่อมแก๊สนี้นะครับก็คือ เป็นอะไรที่ เราต้องมีความปลอดภัย ทุก เวลาทุกนาที นะครับเพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เรามา ใช้หรือวัสดุอุปกรณ์ที่เรามา ฝึกมาปฏิบัติกันนั้นก็คือมีอยู่2ตัวแก๊สที่เอามาใช้กันนะครับก็คือแก๊สออกซิเจน กับแก๊สอะเซทิลีน ดังนั้นก่อนที่เราจะมาฝึกปฏิบัติกันนั้นนะครับก็คือเราต้องรู้จักก่อนว่า แก๊สหรือพื้นที่ที่เราใช้กันนะคือเป็นพื้นที่ไหนเป็นแก๊สชนิดไหน มีความไวไฟแบบไหนบ้าง นะครับ ดังนั้นคำว่างานเชื่อมแก๊ส นะครับ พูดถึงความปลอดภัย นะครับก็หลักแรกเลย นะครับก็คือ พื้นที่เราจะมาฝึกมาปฏิบัติงานกัน นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราจะ ไปทำงานเชื่อมแก๊ส นะครับต้องเป็นพื้นที่ แก๊ส ระบายได้ไว เป็นพื้นที่ที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับต่อมาก็คือ เราต้องเรียนรู้จากก่อนแก๊สคุณสมบัติของแก๊สที่เรามาใช้นะครับก็คือเป็นแก๊สออกซิเจน นะครับสัญลักษณ์ย่อก็คือ O2 แล้วก็แก๊สอะเซทิลีน นะครับก็สัญลักษณ์ย่อก็คือ C2H2 นะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง ดังนั้น ข้อที่3นะครับก็คือ เราต้องรู้จักก่อนว่าแก๊สเนี่ยแน่นอน ไม่ถูกกับเชื้อเพลิง ไม่ถูกกับ สิ่งที่ติดไฟง่ายเช่นฟืน นะครับเช่นกระดาษหญ้าใบไม้อะไรลักษณะนี้นะเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะมาฝึกมาปฏิบัติงานกัน นะครับ3ก็คือ เราต้องเรียนรู้โทษที เรา4เราต้องเรียนรู้เรื่อง นะครับ4เราต้องเรียนรู้เรื่องการ ใช้อุปกรณ์ นะครับใช้อุปกรณ์มีอะไรมีหัวทิพย์ นะครับมีลวดเชื่อม นะไม่หยอกล้อเล่นกันในขณะฝึกปฏิบัติงานกัน นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็คือ เราต้องมีถังดับเพลิง นะครับเราต้องมีถังดับเพลิง เพื่อไว้ป้องกันอันตรายที่คาดไม่ถึงนะครับว่าเป็น แบบไหน นะครับเป็นเชื้อเพลิง ที่สามารถดับไฟได้เป็นเชื้อเพลิงที่สามารถ ดับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ไฟฟ้าได้นะครับ ต่อมาข้อต่อมานะครับก็คือเรา ต้องฝึกด้วย ความปลอดภัย นะครับฝึกด้วยความปลอดภัย ไม่หยอกล้อเล่นกัน นะครับครูสอนหรือบอกอะไรก็ฟัง นะครับเข้าใจ นะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็มา ถาม ครูผู้สอนก่อน นะครับก็ค่อยลงมือฝึกปฏิบัติอันไหนไม่เข้าใจอย่าเลยบอกร้องบอกก่อนนะครับ อย่าฝึกอย่าฝืนนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ นะทางพวกเรา นะฝืน นะแล้วก็เกิด อันตรายอุบัติเหตุขึ้นมานะครับอันนี้ก็ ข้อต่อมานะครับต่อมาก็คือพื้นที่ นะพื้นที่ที่เราฝึกปฏิบัติต้องเป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก นะครับ นะย้ำตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัย นะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง นะครับ ถ้าเป็นงานเชื่อมแก๊สนะครับก็ต้องหลักแรกเลยก็คือ พื้นที่ นะครับส่วน ความพร้อมของตัวเรา นะความพร้อม ของพื้นที่นะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่เราไป ฝึกหน้างานจริงเนี่ยนะเราต้องเป็นอะไรที่เบอร์หนึ่ง นะครับส่วนในสถานที่ ที่ เป็นสถานที่ฝึกของเรา นะในช็อปเราอันนี้ครูได้จัดวางเป็นระบบเรียบร้อยแล้วคงไม่น่ามีปัญหาอะไร อันนี้ก็ ครูสอนทฤษฎีหน้างานเสร็จปุ๊บนะเราก็สามารถที่จะ ลงฝึกลงเอาความรู้ตรงนี้ได้เลยได้รวดเร็ว ไวยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นอะไร ที่เราต้องเรียนรู้กันก่อนว่าอุปกรณ์แบบนี้ชนิดนี้ใช้แบบไหนยังไงบ้าง นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวครูจะไปสาธิตแล้วก็บอกหน้างานแล้วก็ไปดูอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยของงานเชื่อมแก๊สนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น อะไร ที่เราต้อง นะมาเบอร์หนึ่งนะเรื่องความปลอดภัยของงานเชื่อมแก๊สโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ไปฝึกกันโอเคครับ